เมื่อวานได้ พูดไปแล้วนะว่าคนเรา เมื่อเจอความทุกข์ เจอเหตุร้าย เจอสิ่งที่ไม่ปรารถนา ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา ทรัพย์สินเงินทอง การงาน หรือแม้แต่คนรัก เหตุการณ์เหล่านี้บางครั้งหรือบ่อยครั้งเราก็ห้ามไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เสียแต่ทรัพย์นะแต่ว่าอย่าให้ใจเสีย เสียงานแต่ใจไม่เสีย เสียเวลาเพราะรถติดแต่จิตไม่ตก ป่วยกายแต่ก็อย่าให้ใจป่วยด้วย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนอกจากการรักษาใจไม่ให้ทุกข์แล้วเนี่ย ยังมีอีกอย่างที่เราทำได้นะและควรทำด้วย นั่นคือหาประโยชน์จาก ความทุกข์หรือเหตุร้ายที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าร้ายอย่างเดียวนะมันก็มีข้อดี อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรืออยู่ที่ว่าเราจะ หาประโยชน์จากมันได้ไหม ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระองคุลิมาเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ วันหนึ่งก็ได้ไปสนทนาธรรมกับ พระนันทิยะ ซึ่งภายหลังได้เป็นพระอรหันต์ พระองคุลิมาเนี่ยเพิ่งบวชใหม่ก็เลย ถามพระนันทิยะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สอนอะไรท่านบ้าง พระองคุลิมาก็เป็นผู้ใฝ่รู้ถ่อมตนนะ แม้จะเรียนมาเยอะก่อนบวช พระนันทิยะก็เล่านะว่าพระเจ้าสอนอะไรบ้าง แล้วก็มีตอนหนึ่ง พระนันทิยะกล่าวว่าเนี่ย ผู้ใดก็ตามที่รู้จักหาประโยชน์จากอิทธารมและอนิถารม พระผู้มีพระภาคสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นบัณฑิต อิทธารมก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงที่ น่า พอใจ อนิถารมก็คือรูปรสกลิ่นเสียงที่ไม่น่าพอใจรวมทั้งเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบ ที่บางครั้งเราก็โลกธรรมฝ่ายลบนะเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาว่าร้ายหรือความทุกข์ซึ่งก็รวมไปถึง ความเจ็บความป่วย รวมไปถึงความล้มเหลว ที่เกิดกับงานกับการ พวกนี้เนี่ย ไม่มีใครชอบ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย นอกจากเราจะรักษาใจไม่ให้ทุกข์แล้วเราต้องรู้จักหาประโยชน์จากมันให้ได้นะ มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งแกเปรียบเทียบว่าคนเราเนี่ย เมื่อล้มแล้วเนี่ยก่อนจะลุก ควรจะหยิบอะไรติดไม้ติดมือมาสักหน่อย ไม่ใช่ว่า ล้มเปล่าๆล้มฟรีๆแต่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือก่อนที่จะลุกขึ้นมา หรือผู้อย่างหลวงพ่อเขียนคือว่าคนเราเนี่ยเวลาทุกข์แล้วอย่าทุกข์ฟรีๆให้มันได้อะไรจากความทุกข์บ้าง ซึ่งอันนี้มันก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน มีฝรั่งคนหนึ่งนะ ชื่อจอห์นเนี่ยแกอายุ60วันหนึ่ง เดินเล่นนะจูงหมาไปเดินเล่นแต่เช้าเลย จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผลักหลังแกจนล้มเลยทีแรกนึกว่าเพื่อนมาหยอกแต่ทำไมหยอกแรง หันกลับไปมองผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าไม่รู้จักเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้ ผลักให้ล้มเฉยๆนะเอามีดเนี่ยจ้วงแทงโรเจอร์จอห์นเนี่ย จอห์นโรเจอร์เนี่ย กระหน่ำแทงเลยนะ ทั้งที่แขนที่ขา ลำตัวหลัง40แผลนะ แล้วก็ หนีไปทิ้งให้จอห์นเนี่ย นอนจมกองเลือด แต่ก็มีคนเห็นเหตุการณ์ก็พาส่งโรงพยาบาล ก็ช่วยได้ทันนะผ่าตัดหลายรอบมาก ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็ แกก็ได้ทราบว่า มีคนที่ เจอชะตากรรมเดียวกับแกเนี่ยหลายคนทีเดียวเพราะฝีมือของผู้หญิงคนนี้ ที่ตายมันก็มี3คนนะที่เจ็บหนักก็มี2รวมทั้งแกด้วย ตอนหลังก็จับผู้หญิงคนนี้ได้ นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์จอห์นนะว่าเนี่ย มีอะไรอยากจะ บอก หรือถามผู้หญิงคนนี้ไหมเพราะตอนนี้ตำรวจจับตัวได้แล้ว จอห์นก็บอกว่าเนี่ยอยากจะถาม ผู้หญิงคนนี้ว่าเนี่ย ทำกับผมอย่างนี้ทำไม แกไม่ได้มี น้ำเสียงความโกรธเลยนะ เพียงแต่มีแต่ความงุนงงสงสัยว่า ทำงี้กับผมทำไม พูดง่ายคือว่าแกมีความปวดกายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ ก็ถ้ามีความโกรธเนี่ย ใจก็ยอมทุกข์นะ แต่ว่าแกสามารถรักษาใจไม่ให้โกรธไม่ให้พยาบาทผู้หญิงคนนี้ แล้วนักข่าวก็ถามต่อไปว่าเนี่ย เหตุการณ์อย่างเนี้ยครั้งเนี้ยมัน คุณคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไรบ้างหรือเปล่า แกก็บอกว่ามันทำให้ผมได้คิดนะว่า วันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมา เดินเล่นอยู่ดีๆก็อาจจะโดนรถ เมล์ทับตายก็ได้ เราไม่รู้เลยนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ในวันนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำ สิ่งที่ดีที่สุด ทุกๆวัน หรือผู้ใหญ่นั่นคือว่าให้ทำดีทุกวัน ถ้าพูดอีกแบบนึงคือว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่ จอห์นพูดเนี่ยนะ มันสะท้อนให้เห็นถึง วิธีการรับมือกับความทุกข์นะคือหนึ่งเมื่อเจอทุกข์แล้วเนี่ยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ คือไม่โกรธไม่พยาบาทคนที่มาทำร้าย แม้จะ ทำร้ายปางตายก็ตาม สองหาประโยชน์จากมัน อย่างจอห์นนี่เขาก็พบว่าเนี่ยมันมาเตือนให้เราเห็นนะว่าอะไรๆก็ไม่แน่นะ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทแล้วก็ควรจะ ทำดีทุกวันหรือทำวันนี้ให้ดีที่สุด อันนี้มันเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ในทางธรรม ที่ เราควรจะ สรุปนะหรือถอด เวลาเราเจอ เหตุร้ายแบบนี้ นี่คือ การรู้จักหาประโยชน์จากความทุกข์ ถ้าเรารู้จักมองเนี่ยไม่ว่าจะ เจอความทุกข์แบบไหนก็ตามนี่ มัน สามารถจะให้ประโยชน์กับเราได้นะ มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะ เธอเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ทำให้ต้องนอนติดเตียงเนี่ยวันหนึ่งก็เรียกว่า20ชั่วโมงได้ แล้วก็อนาคตก็ไม่แน่นอนเพราะว่ากล้ามเนื้อ มันก็ ทำงานน้อยลงไปเรื่อยๆ เธอเริ่มมีอาการตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนมัธยมแล้ว มือไม้แขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถจะเดินขึ้นบันได ไปชั้นเรียนได้ต้องให้พ่อนี่ ต้องขี่คอพ่อเนี่ย ขึ้นบันไดไปเรียนหนังสือ ตั้งแต่มัธยมต้น แต่พอจบม.3 แล้วก็ต้องเลิกเรียนเพราะว่า พ่อก็แก่ ไม่สามารถจะให้เธอขี่คอ ไปเรียนหนังสือได้ แล้วก็อาการเธอก็แย่ลงไปเรื่อยๆตอนหลังมีปอดก็เริ่มมีปัญหาเพราะ ไอ้ปอดนี่มันก็ต้องอาศัยการทำงานกล้ามเนื้อ ตอนหลังเธอก็หายใจได้เนี่ยแค่ 10% ของคนปกติต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะ พอเรียนหนังสือไม่ได้ก็ต้องนอนอยู่ที่บ้าน เหมือนกับว่าอนาคตนี่ดับวูบไปเลย แต่ว่ามีวันหนึ่งนะเธอ ได้อ่านนิยายนะ ที่ป้าหรือน้าเนี่ย ยืมมาให้อ่าน เธออ่านแล้วเกิดไฟขึ้นมา อยากจะเขียนนิยายบ้าง ทีแรกก็เขียนด้วยคอมพิวเตอร์นะ แต่ตอนหลังมือไม้ก็อ่อนไปเรื่อยๆเขียนไม่ได้เลยนะ ต้องนอน แล้วเขียน จากโทรศัพท์มือถือ แต่ก่อนก็ใช้วิธีใช้นิ้วจิ้มนะใช้ปลายนิ้วจิ้มใช้ปลายนิ้วกด คีย์บอร์ด แต่ตอนหลังก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง ต้องใช้ข้อนิ้วชี้ข้างขวาซึ่งเป็น นิ้วเดียวที่เธอมีแรง ในการกดคีย์บอร์ด ในขนาดมีอุปสรรคขนาดนี้ยังมีไฟนะในการเขียนนิยาย เขียนใส่โทรศัพท์มือถือ พอเขียน ไปสัก หน้าสองหน้าก็ ส่งไปทางอีเมลเข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์มา แปลงให้กลายเป็นไฟล์ Word แล้วก็แก้ edit ทำเนี่ยได้วันละ 2-3 หน้า บอกว่า เธอสามารถจะ เขียนหนังสือเป็นเล่มๆได้นะ ทั้งที่ร่างกายก็เรียกว่า ทุพพลภาพ ผ่านมา10 ปีเขียนไม่ได้19 เล่ม แต่ตอนหลังนี่อาการก็แย่ลงนะเพราะว่าโรคนี้มันไม่มียารักษา ตอนหลังเนี่ยเขียนหนังสือต้องเขียนแบบนอนเขียนนะ แล้วมือไม้ก็ไม่ค่อยมีแรงแล้วเวลาจะเขียนหนังสือเนี่ยต้องเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ ตรงหมอน ข้างซ้ายมือ แล้วก็เอามือขวาเนี่ยพาดตัว เพื่อให้ข้อนิ้วเนี่ยมันไปจิ้ม ตรงจอโทรศัพท์ที่อยู่ ใกล้ๆศีรษะของเธอ เธอก็ต้องแหงนไปดู เวลาจะจิ้มแต่ละตัวก็เอี้ยวตัวลงไปเพราะมือไม่มีแรงนะต้องอาศัยตัวเนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ย ส่ง นะก็แค่ว่าขยับนิ้วขยับมือให้มัน ไปจิ้มตัวอักษรได้ทีละตัวทีละตัว โอ้ทุกข์มากเลยนะ เดินเหินไปไหนก็ลำบากแต่ว่าเธอเป็นคนที่ เรียกว่า มีไฟในการดำเนินชีวิตมากไม่มีความห่อเหี่ยวท้อแท้ ที่จริงเธอทุกข์นะ แต่เธอพูดไปดีนะเธอบอกว่าความทุกข์นี่มันดีกว่าความสุขนะ ความทุกข์นี่มันดีกว่าความสุขความสุขมันทำให้ฟุ้งทำให้ล่องลอย แต่ความทุกข์มันทำให้เราอยู่กับตัวเองอยู่กับความเป็นจริงซึ่งดีกว่า การล่องลอยฟุ้งมากเลย โอ้นี่ขนาดทุกข์ยังมองเห็นประโยชน์ของความทุกข์เลยนะว่าความทุกข์นี่มันดียังไงบ้าง คนที่อย่างที่อาตมาบอกเมื่อวานเนี่ย พูดถึงเด็กที่เขาเป็นมะเร็งสมองเขาบอกเขาโชคดีที่เขา ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูก อาตมาคิดว่าคนที่เป็นมะเร็งมดลูกเนี่ยก็คงถ้าเจอแพรวเนี่ยผู้หญิงที่ชื่อแพรวคงจะบอกว่าโชคดีนะที่ไม่ได้เป็นแบบแพรว เพราะมันทรมานกว่าเยอะเลย แต่แพรวนี่เขาก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย ได้ประโยชน์จากความทุกข์นะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่แต่ว่าเขาก็เห็นว่าทุกข์นี่มันมีประโยชน์ ทำให้อยู่กับตัวเองอยู่กับความเป็นจริง และพอไม่บ่นไม่โวยวาย พอเจอทุกข์กลับเห็นประโยชน์ความทุกข์ก็ทำให้มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังใจในการ เขียนนิยายนะ นิยายเธอได้รางวัลด้วยนะ เมื่อ 2-3 ปีก่อน วันนี้เป็นเรื่องคนที่เรียกว่าอยู่กับความทุกข์นะอยู่กับโลกซึ่ง มันเลวร้ายกว่าโลกหลายๆอย่างที่เรา รู้จัก แต่ว่า ใจก็ไม่ได้ทุกข์ไปด้วยสามารถจะใช้ความเจ็บความป่วยหรืออาศัยภาวะที่เจ็บป่วยในการผลิตงานออกมานะซึ่งทำความสุขสร้างความสุขให้กับผู้อ่าน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนที่เขารู้จัก หาประโยชน์จากความทุกข์นะ ไม่ยอมจำนนต่อ ความเจ็บความป่วยหรือไม่จมทุกข์เพราะความเจ็บความป่วย เราดูดีนะความเจ็บความป่วยเนี่ย มันสามารถที่จะ ทำให้เราได้พบสิ่งดีๆในชีวิตได้หลายอย่างหรือทำสิ่งดีที่สร้างสรรค์ ส่วนหนึ่งก็พูดไปแล้วเมื่อวานนะที่ว่าเนี่ย คนบางคนบอกเนี่ยมะเร็งลิวคีเมียนำสิ่งดีๆให้กับชีวิตเขาหลายอย่าง ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปทำให้รู้จักพุทธศาสนา ทำให้เห็นความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อแม่ทำให้ มีเวลา อ่านหนังสือมีเวลาหยุดคิด ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท พวกเราอาจจะรู้จัก อาจารย์นักวิปัสสนาจารย์ท่านหนึ่งนะมีชื่อมากนะ มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยเป็นคนที่ทำให้คำว่าวิปัสสนานี่เป็นที่รู้จักในหมู่ฝรั่ง คนไทยไม่ค่อยรู้จักวิปัสสนาแต่ฝรั่งจำนวนมากรู้จักคำว่าวิปัสสนาโดยที่ไม่ต้องแปลเลย ก็เพราะผลงานของท่านโกเอนกา ท่านโกเอนกาเนี่ยพื้นเพเนี่ยท่านเป็น คน อินเดียนะ นับถือศาสนาฮินดูแต่ไปเกิดในพม่า แล้วประสบความสำเร็จมากนะ อายุ30ก็เป็นพ่อค้าที่ร่ำรวย แล้วก็ได้รับการ ยอมรับ จนเป็นผู้นำของ พ่อค้าชาวอินเดียในพม่า เทียบสมัยนี้ก็เหมือนกับเป็นนายกสมาคมพ่อค้า แต่ว่า เรียกว่าโชคไม่ดีก็ได้ อาจารย์ท่านโกเอนกาเนี่ยปวดไมเกรน อย่างรุนแรง รักษาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หายมีเงินเท่าไหร่ทุ่มไปก็ไม่ได้ช่วย ไปรักษาตัวที่ต่างประเทศเขาก็ให้มอร์ฟีน ช่วยระงับไมเกรนได้เป็นครั้งคราวแต่สุดท้ายนอกจากไมเกรนไม่หายแล้วยังติดมอร์ฟีนอีกนะ กลับมาอินเดียกลับมาพม่าก็ไม่รู้ทำยังไง เงินทองมากมายช่วยไม่ได้ แต่ตอนหลังได้ทราบว่ามีการสอนกรรมฐาน โดยท่านอุบาคิน อุบาคินนี่ท่านก็เป็นฆราวาสนะที่ตอนหลังเนี่ย สอนกรรมฐาน แทนครูบาอาจารย์ที่เป็นพระ ท่านอุบาคินสอนกรรมฐาน ก็มีคนแนะนำให้ ท่านโกเอนก้าเนี่ยไป ฝึกกรรมฐานดู ปกติท่านโกเอนก้าไม่สนใจนะเรื่องธรรมะเรื่องกรรมฐาน แต่ว่า ไอ้ไมเกรนเนี่ยความเจ็บป่วยเนี่ยมันทำให้ ไม่มีทางออกนะก็ต้องหันไป ตกลงก็ไปทำกรรมฐานเข้ากรรมฐาน ปรากฏว่าทำแล้วเนี่ย ดีขึ้นนะ ก็เลยเข้ากรรมฐาน อยู่บ่อยๆ สุดท้ายไมเกรนหาย แต่ไมเกรนหายเดี๋ยวไม่พอทำให้ท่านได้เข้าใจ ธรรมะมากขึ้น แล้วก็หันมาสมาทานพุทธศาสนา และตอนหลังก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ให้เป็นผู้ช่วย อาจารย์สอนกรรมฐาน ตอนหลังได้รับการยกฐานะเป็นอาจารย์เลยนะเพราะว่าท่านต้องไปอินเดีย ไปอินเดียเนี่ยก็ไปเพราะว่าไป ดูแลแม่ ดูแลบุพการี อาจารย์ก็เลยมอบหมายให้ไปเป็น อาจารย์สอนกรรมฐานที่อินเดียเลย เพราะว่าสอนกรรมฐานที่อินเดียนี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะตอนหลังได้รับเชิญให้ไปสอนที่ประเทศ อังกฤษ แล้วก็เลยเป็นที่รู้จัก ก็ทำให้วงการกรรมฐานวงการวิปัสสนานี่แพร่หลาย อันนี้เพราะ ถ้าอาจารย์โกเอนก้านี่ไม่ป่วยเพราะไมเกรนนี่ ท่านก็คงไม่ได้พบพุทธศาสนานะ แล้วก็ โลกก็คงจะไม่ได้รับประโยชน์จากการสอนกรรมฐานหรือวิปัสสนาของท่าน อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะเจอทุกข์นะ จึงมาพบธรรม คนจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย เมื่อเจอทุกข์แล้วเนี่ย ทำให้ได้มาพบธรรมะ ถ้าไม่เจอทุกข์ไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ไม่สนใจธรรมะ ในสมัยพุทธกาลนี่มีพระอรหันต์จำนวนมากนะที่พื้นเพนี่ไม่ได้สนใจธรรมะเลย นะ แต่พอเกิดทุกข์ขึ้นมาเช่นสูญเสียลูก อย่างนางกีสาโคตมีหรือว่าสูญเสียทั้งสามีทั้งลูก ทั้งพ่อแม่อย่างนางปตาจารา ไอ้ความทุกข์เนี่ยแสนสาหัสเนี่ยมันบีบคั้นทำให้ ต้องกระเซาะกระเซิง ไปหาพระพุทธเจ้า อย่างนางกีสาโคตมีเนี่ยอยู่สาวัตถีเนี่ยไม่เคย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลยนะทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ อยู่นอกเมืองไม่ไกล แต่พอเสียลูก เศร้าโศกอยากจะให้ลูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็เลยบากหน้าไปหาพระพุทธเจ้า ก็เลยทำให้ได้พบธรรมะ และทำให้ได้เข้าใจนะว่าความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพราะความสูญเสียลูกแต่เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นในลูก อย่างที่พระเจ้าสอนนางกีสาวโคตมีว่าเนี่ย มฤตยูย่อมพัดพาผู้ที่ หลงไหลติดยึดในลูกในสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกับน้ำป่าที่พัดพาผู้ที่หลับไหลไปฉะนั้น มฤตยูพัดพาผู้ที่หลับไหลผู้ที่หลงไหลติดยึดในลูกเนี่ย พัดพาไปไหนพัดพาไปสู่ความทุกข์ แต่ถ้าไม่หลงไหลติดยึดในลูกในทรัพย์ในสัตว์เลี้ยงนี่ มฤตยูก็พัดพาไปสู่ความทุกข์ไม่ได้ อันนี้คือสัจธรรมที่นางกีสาโคตมีได้เห็นเลยนะ บอกว่า พอได้ฟังธรรมะดวงตาก็เห็นธรรมเลย ได้เป็นพระโสดาบัน เช่นเดียวกับนางปตาจารา ก็ได้เห็นธรรมบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หลังจากที่กระเซาะกระเซิงมาพบพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคนที่เรียกว่า เจอทุกข์เนี่ยจึง มาพบธรรมะเหมือนกับว่าทุกข์เนี่ยนะเป็นตัวผลักให้เข้าหาธรรมะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสมัยพุทธกาลนะ จนทุกวันนี้เนี่ย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ได้มาพบธรรมะก็เพราะความทุกข์ อย่างหลายคนเนี่ยบอกเลยนะว่าเนี่ย ถ้าไม่เป็นมะเร็งก็ไม่ได้มาพบธรรมะ บางคนก็บอกขอบคุณที่เป็นมะเร็ง หรือบางคนบอกโชคดีที่เป็นมะเร็งเพราะว่า ถ้าไม่เป็นมะเร็งก็ไม่ได้มาสนใจธรรมะไม่ได้มาปฏิบัติธรรม บางคนเสียลูก ลูกตายตั้งแต่ยังหนุ่ม โทษตัวเองว่าทำให้ลูกตาย เสียใจมากทั้งเศร้าทั้งรู้สึกผิด จนแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน เพื่อนต้องแนะนำให้ลองไปปฏิบัติธรรม พอได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วนอกจากความเศร้าจะจางคลายความรู้สึกผิดจะไม่รบกวนใจก็ยังได้พบความสงบเย็น บอกว่า ชีวิตเปลี่ยนเลย บอกว่าเนี่ยขอบคุณความตายของลูกที่ทำให้แม่มาพบธรรมะ ความตายของลูกเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่ทำให้แม่ได้พบชีวิตใหม่ โอ้นี่มัน สำหรับแม่เนี่ยความตายของลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วเท่าที่จะเกิดขึ้นกับคนเป็นแม่ แต่ว่า แม้กระนั้นเนี่ยมันก็ยัง มีประโยชน์นะ มันทำให้ แม่ได้มาพบธรรมะ ได้พบความสงบได้พบชีวิตใหม่ ไม่ใช่ในกับที่หลายคนขอบคุณมะเร็งที่ทำให้ได้มาพบธรรมะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ความทุกข์เนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้ามองในแง่ของธรรมะเนี่ย ความทุกข์มันผลักให้คน มาเจอธรรมะ แต่ที่จริงถ้าดูดีๆความทุกข์นี่แหละคือธรรมะ ธรรมะที่ หมายถึงสัจธรรม ความทุกข์เนี่ยคือสัจธรรม ถ้าหากว่าพิจารณาความทุกข์ดีๆก็จะพบว่าเนี่ย นี่คือสัจธรรมความจริงที่มัน ปรากฏกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น ที่เราเป็นตัวทุกข์เนี่ย ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือสรรพสิ่งทั้งรูปธรรมนามธรรมล้วนแต่เป็นตัวทุกข์ พิจารณาดีๆเนี่ยทุกข์ก็คือธรรมะคือสัจธรรม เห็นทุกข์ก็คือเห็นสัจธรรม และสัจธรรมอย่างนี้แหละที่ทำให้พ้นทุกข์ได้นะหลวงพ่อคำเขียนจึงบอกว่า เห็นทุกข์ ก็พ้นทุกข์นะอันนี้ท่านเขียนไว้ ในช่วงท้ายๆของชีวิตท่านนะเห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์ ทีแรกก็เห็นทุกข์ด้วยสติก่อนคือเห็นอารมณ์ที่มันทำให้ทุกข์ และยกจิตหรือพาจิตออกจากอารมณ์เหล่านั้น นะ อันนี้เรียกว่าไม่เข้าไปเป็นผู้ทุกข์ เพราะเห็นทุกข์ เห็นอารมณ์ที่ทำให้ทุกข์ แต่ต่อไปมันก็เห็นว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ อันนี้เป็นสัจธรรมที่ลึกซึ้งมากเลยนะ เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเป็นตัวทุกข์หรือทุกอย่าง ล้วนแต่ไม่เที่ยง เป็นเหมือนของร้อนที่เข้าไป เป็นเหมือนของหนักที่แบกเมื่อไหร่ก็ หนักเมื่อนั้น เป็นเหมือนของร้อนที่จับเมื่อไหร่ก็ลวกมือเมื่อนั้น เป็นเหมือนของแหลมที่ ถูกเมื่อไหร่มันก็เจ็บเมื่อนั้น ฉะนั้น อย่างเดียวที่ควรทำก็คือวางมันลงซะหรือไม่เกี่ยวข้องกับมัน เกี่ยวข้องแบบไม่ยึด เรียกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้แหละที่ทำให้พ้นทุกข์ได้ อย่างสิ้นเชิง ถ้าลองพิจารณาดูดีๆนะความทุกข์เนี่ย แม้ว่าเราจะยังไม่เห็น ว่าทุกข์คือสัจธรรมแต่อย่างน้อยเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นความเจ็บความป่วย ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียพลัดพราก มันก็แล้วแต่มีประโยชน์ รู้จักถ้าเรารู้จักหาประโยชน์จากมัน อย่างที่เมื่อวานนี้พูดนะบางคนเนี่ยขอบคุณมะเร็งนะที่ทำให้ หายจากโรคซึมเศร้าเพราะมะเร็งทำให้ เข้าใจตัวเองและอยู่กับโลก ได้ดีขึ้น หายซึมเศร้าไปเลยถ้าไม่เป็นมะเร็งก็คงตายเพราะโรคซึมเศร้าไปแล้วเพราะพยายามฆ่าตัวตายไปแล้ว3 ครั้ง แต่พอเป็นมะเร็งเนี่ยโลกทัศน์เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตเปลี่ยน หายจากโรคซึมเศร้าไปเลย อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ เราสามารถที่จะมองเห็น หรือเป็นประโยชน์ที่เราสามารถจะหาได้นะจากความทุกข์ทั้งหลาย แต่ข้อสำคัญคือว่า ต้อง ตั้งสติให้ได้ก่อนยอมรับมันให้ได้รักษาใจไม่ให้ทุกข์จึงจะมีสติที่จะมองเห็น หรือหา